อย่ามาสั่งบ้าไปแล้วไม่มีความสามารถก็ไม่ต้องได้ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู เพราะ สิบเอ็ด กรรมการเขาจะ read protocol ถ้าแข่งไม่มีกรรมการและดิฉันจิ้มเองนะ ก็ไม่ต้องแข่งก็ปิดโอลิมปิกก็ไปเลย บ้าไปแล้วเอามงสามแม่เอามงสามแม่ อย่ามาสั่งไม่ใช่อาหารอาหารตามสั่งอย่าหล่อน จะกินข้าวผัดกะเพราไข่ดาวก็ไปสั่งเอาเอง นี่แบบอยากได้มงก็ต้องไปฝึก ไม่มีความสามารถก็ไม่ต้องได้ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเพราะมาตรฐานแบบนี้ถ้าคุณรับไม่ได้ก็ไม่ต้องมาก็เท่านั้นเอง มันมีที่ไหนจะเอาแล้วพอไม่ได้ปุ๊บร้องงอแงเขียนกันด่า ก็ช่างมัน ไม่เป็นไรไม่ต้องดู บ้าไปแล้ว เป็นอะไรกันมากไหมตกลงไปแข่งไปเนี่ย ตกลงเข้าใจไหมว่ามันคือโอลิมปิก ดูปากแม่นะคะมันคือโอลิมปิก ซึ่งห้าคนเข้ารอบไปก่อนแล้ว คือสี่ Continent Queen กับหนึ่งคนคือใครเมื่อกี้ Most Popular จบ แล้วก็หันดาวลงมาเรื่อยๆปึ้ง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 จนเหลือห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไอ้ตรงระหว่างทางไม่ต้องพูดเสียเวลา พูดไปเลยต้องติด top ห้าไปได้จบ ติด top ห้า ทำยังไง ทำยังไงเนาะ มันทำตั้งแต่คะแนนวันที่หนึ่งมาเธอรู้ปะ อืม มันทำคะแนนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งอะ เท่านั้นแหละ อยู่ดีๆสามสิบแล้วหันปื้ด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 มาแล้วมันเหลือ top ห้าแล้วค่อยมาตอบคำถามกันเนี่ย เธอคิดว่าเขาจะเอาที่ไหนมาถ้ามันไม่มีคะแนนสะสมอะ วิธีการคิดคะแนนปีนี้ มันเปลี่ยนใหม่แล้วก็ไม่ใช่ อี วาย มานั่งนับคะแนนเป็นอีกเจ้าหนึ่ง ซึ่งเป็น top ห้าของโลกเมื่อวานแม่เพิ่งเจอมา แล้วเดี๋ยวมาซ้อม นับคะแนนแล้วก็ซ้อม qualify แล้วก็ประกาศ ไม่เกินวันที่สิบสอง บริษัทอืมไม่พูด กรรมการทั้งสิบเอ็ดคนฉันก็รู้หมดแล้วฉันไม่พูด เดี๋ยวค่อยๆปล่อยทีละคนใน ไอ จี ก็มีก็ปล่อยไปเรื่อยๆนั่นน่ะมีครบทุกเพศไม่ต้องห่วงมีมาครบเกือบทุกทวีปเอางี้แล้วกันเอเชียก็มี ชายแท้มีหญิงแท้มีหมด แอล จี บี ที คิว มีหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปตื่นตระหนกว่าไม่ครบจริงนู่นนั่นนี่ครบพยายามจะครบมากที่สุดเอางี้แล้วกันแต่อย่างน้อยเนี่ยฝั่งเอเชียมีเอางี้แล้วกันอ่ะอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ตรงนั้นหรอกทีเดียวอะมันมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเธอ จำไว้จะมาเป็น brand ambassador เนี่ย หรือมาเป็นนางงามจักรวาลน่ะเจ็ดสิบสามปีอะ ทุกๆปีก็หาอะไร ผู้หญิงที่ lovely เข้ากับทุกคนได้และเป็นนางงามใช้งานได้ อืม อืม ไม่ต้องสวยแบบพยายามปั้นหน้าตลอดเวลา ปั้นคำตลอดเวลา fake ตกรอบไปเถอะ เสียเวลา เวลานั่งทำงานด้วยรำคาญ เอาจริงๆ พูดจริงๆ แบบเป็นธรรมชาติได้ไหมเอาจริงๆ แล้วบอกแล้วนะ พอเวลาครบ top ไฟว์อะตอบคำถามอะ ไม่พยายามก็ได้นะไม่ต้อง แต่ถ้าน้องภาษาอังกฤษเก่งคือจบ ก็เป็นธรรมชาติอะถ้าเป็นภาษาที่หนึ่งของเราเวลาเราคิดเป็นภาษาอังกฤษก็ตอบภาษาอังกฤษแล้วกันเอางั้น แต่ถ้า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ภาษาไทยตอบเนี่ยไม่มีใครเขาหักคะแนน มันตรงประเด็น เพราะพูดแล้ว ภาษาอังกฤษเต็มสิบ ดีมากจึงให้คะแนน ไม่มีช่องให้คะแนนภาษาอังกฤษนะคะ ไม่มี ฉันพูดมาตั้งแต่ตอนแอนนาเสือแล้ว ฉันบอกไปตั้งแต่ตอนนั้นจบบอกตั้งแต่เจอคุณแม่ปุ้ยแล้ว พูดภาษาไทยก็เลยได้นะ ทำได้ไหมแอนนา ก็พูดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ ไม่ต้องอะไรมาก เดี๋ยวให้เขาแปล แต่พอเวลาเป็น Miss Universe พูดภาษาอังกฤษมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยไปเลยทำอะไรก็พูดไปเลย ถึงเวลานั้นค่อยปล่อยของ แต่ตอนนี้ เอาคะแนนก่อนเว้ย เออ คิด to the point แล้วชุดขอให้ต่าง แล้วทรวดทรงนะอย่าผอมเกินไปนะเธอ ให้มันมีหุ่นหน่อย ผอมเกินเหตุนะ คะแนนมันจะไม่มาดิ เพราะคนอื่นอ่ะเขาครบหมดเนี่ย ชุดว่ายน้ำของเราต้องมี นี่พูดเอาแบบที่กรรมการให้คะแนนนะ เพราะว่า costume อะคือคนอื่นให้ แต่มันสร้างความโดดเด่นและสร้างบุคลิกภาพจนตลอดจนความจดจำเรา มีส่วนไหมมี ชุดสุริโยไทยเนี่ยมี แต่ชุดว่ายน้ำเนี่ย สัดส่วนน่ะอย่าผอมมากนะ ให้มันดูเป็น ผู้หญิงมีพลังสุขภาพดีหน่อย เออ เอางี้แล้วกันนะคะ เพราะน้องก็ไม่ใช่คนอ้วนอยู่แล้ว ส่วนชุดราตรี ชุดแรก มันก็คือที่ Unveiling the Crown มันก็คือบอกคอนเซปต์ Crown ไปเรียบร้อยแล้วนะ ไปตอบโจทย์เอง สร้างความโดดเด่นอันนั้นไม่มีอะไร ให้คนแบบจำได้ อุ้ย เก่งนะคนนี้ตอบโจทย์สวย แล้วเลยเดินลงมา ทำเป็นรันเวย์เอ้ย คนนี้น่าจดจำอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ